สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วอันนี้ พี่ออสบางระกำ ใช่ไหมอยู่บางระกำพิษณุโลก
ครับ ครับ ครับ
มาซื้อไปหลายชุดแล้ว
ครับ
แล้วก็เอา หก SD สามร้อยยี่ ญี่ปุ่นไป ไปวางให้ลูกค้าตัวหนึ่งแล้วลูกค้าบอกว่าไงบ้าง
ครับ ติดใจติดใจ
ติดใจอะไรเงี้ย
ครับติดใจ
<coughs> ไอ คือเขาบอก บอกแรงกว่า P สิบเอ็ด เหรอจริงเหรอเหรอ
ใช่ ขึ้นเนินเดียวกันไอ้นี่ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เลย P สิบเอ็ดต้องเปลี่ยนเกียร์นะ
น่ะ น่ะ
อ่า
เกี่ยวกับเป็นเครื่องชักยาวป่ะ
ใช่ ไอ้มันมันรอบจับตกคือตกเลยมั้ง
อืม
ไอ้นี่ชักยาวก็เลย มันตกมันไม่ตก
อืม
ก็เลยบอกว่า ตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเลยนะ เขาชอบ P สิบเอ็ด มากเจ้าเนี้ย
อ่า
ตอนนี้บอกจะเปลี่ยนไปอิสุให้หมดเลย
<laughs> แล้วเป็น หก SD สามร้อยยี่
บอก เออบอกว่าตัวนี้ บอกโอ้โหใช้ดีจริงๆบอกแล้วประหยัดกว่า
อืม
วิ่งกว่า
อืม
เออ บอกมึงไม่เอามาให้กูอีก มึงเช็คที่มีไหม
<laughs>